สวัสดีค่ะ กิฟสุนิสานะคะ วันนี้ก็มาพบกับกิฟนะคะ ในมือใหม่หัดรีวิวนะคะ เป็นคลิปที่สองนะคะ ซึ่งคลิปแรกอะค่ะ ทุกท่านก็ให้กำลังใจกิฟเยอะมากๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดหัวใจมาให้กันรัวๆนะคะ เลยทำให้กิฟมีกำลังใจนะคะ ที่จะมาทำคลิปที่สองให้กับทุกท่านในวันนี้นะคะ วันนี้กิฟก็จะขอมาแบ่งปันนะคะ ความประทับใจนะคะ ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Beyond Life Sential ของบริษัท Unilever นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ในหนึ่งกล่องใช่ไหมคะ ก็จะประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามสิบซองด้วยกันค่ะ ซึ่งในซองหนึ่งเนี่ยจะประกอบด้วยสามเม็ดด้วยกันนะคะ เม็ดแรกก็คือเป็นเม็ดสีเหลือง จะประกอบด้วยวิตามิน เกลือแร่ และกรดอะมิโน ตามที่อย.ไทยกำหนดนะคะ ว่าเราควรกินในหนึ่งวันนะคะ ต่อมาค่ะ เม็ดที่สองนะคะ เป็นเม็ดที่ต้านเครียดนะคะ ชะลอความเสื่อมระดับเซลล์เลยนะคะ ก็คือมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่เรียกว่า เอส โอ ดี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้นั่นเองนะคะ รวมถึงเม็ดที่สามนะคะ จะเป็นเม็ดที่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ กิฟขอเท้าความก่อนก็คือเมื่อก่อนนะคะกิฟเนี่ยเนื่องจากเป็นพยาบาลใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วย ขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกพักผ่อนไม่เพียงพอใช่ไหมคะ กิฟเนี่ยจะเป็นหวัดบ่อยมากๆ จะไปพบหมอค่ะ แผนกหูคอจมูกแทบทุกเดือนนะคะ ใช้สวัสดิการโรงพยาบาลทุกเดือนเลยค่ะ จนสวัสดิการจะหมดเลยนะคะ รวมถึงซื้อยาแก้แพ้มาทานเองด้วยนะคะ แต่ตั้งแต่กิฟทานผลิตภัณฑ์ไลฟ์เซนเชียลตัวนี้มาประมาณ ห้า ปีกว่าแล้วนะคะกิฟไม่ป่วยไม่เป็นหวัดนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องใช้สวัสดิการโรงพยาบาลนะคะ ไม่ต้องซื้อยามาทานเองเลยนะคะ แล้วก็เวลากิฟตื่นมาใช่ไหมคะ ปกติกิฟจะงัวเงียนะ รู้สึกว่าแบบนอนไม่เต็มอิ่มอะค่ะ แต่ตั้งแต่ทานผลิตภัณฑ์ไลฟ์เซนเชียลตัวเนี้ยโอ้โห ตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีง่วงระหว่างวันเลย รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวกิฟจะมาทานกันนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ทานเลย ก็จะทานตรงนี้เลย กินหมดสามเม็ดไม่ได้อะค่ะ ต้องกินทีละเม็ดโอเค กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนคนไหนที่อยากให้เซลล์แข็งแรง ร่างกายแข็งแรง ฝากไลฟ์เซนเชียลไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ